สวัสดีทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีตาร์นะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการที่คุยทุกเรื่องราวของการเล่นกีตาร์ของนักกีตาร์มือใหม่นะครับอยากได้รับบทเรียนหรือข้อแนะนำดีๆในการฝึกฝนในการที่จะเริ่มต้นฝึกหัดกีตาร์กดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe ช่วงนี้ไว้เลยนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในส่วนของการที่นิ้วก้อยของเราเนี่ยบางคนเนี่ยมักจะไม่ได้ใช้งานมันมักจะมองข้ามมันไป แล้วสิ่งที่มันสำคัญสิ่งที่มันจำเป็นบทบาทหน้าที่ของนิ้วก้อยเนี่ยคืออะไรกันแน่ คลิปนี้ผมจะพยายามโน้มน้าวทุกคนครับใครที่มองข้ามมันไปใครที่พยายามบอกว่านิ้วนี้มันไม่จำเป็นหรอก ปกติเนี่ยเราเล่นกันแค่ชี้กลางนางเราก็จับคอร์ดได้เยอะแล้วไม่จำเป็นต้องเอานิ้วก้อยมาใครที่กำลังคิดแบบนี้อยู่หรือใครที่ทำเช่นนี้อยู่แนะนำนะครับว่าอยากให้ มองให้มันกว้างกว่านี้นะการเล่นกีตาร์แน่นอนนะครับว่า4นิ้วเนี่ยผมหมายความว่าชี้กลางนางก้อยเนี่ยยิ่งเราใช้ได้ทุกนิ้วแล้วประสิทธิภาพการใช้งานเราคล่องตัวทุกนิ้วเนี่ย นี่จะทำให้เราสามารถที่จะมีอิสระในการเล่นหรือว่าเรียกง่ายๆว่าจะทำให้เราเนี่ยเล่นเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคอร์ดต่างๆที่เราหัดเล่นกีตาร์นะครับเขาเรียกว่าเป็นคอร์ด basic คอร์ดพื้นๆอาจจะเป็นคอร์ดนอกนะฮะคอร์ด open string เนี่ยอาจจะเป็นคอร์ด G E minor คอร์ด C A minor หรือคอร์ด D ทุกคนสังเกตนะครับว่านิ้วก้อยแทบจะไม่มีบทบาทอะไรเลยแล้วมันถึงได้มีคนที่คิดเหมือนที่ผมพูดในต้นคลิปไงว่า มองข้ามไม่ให้ความสำคัญใช่ไหมฮะ ทีนี้ในเมื่อคอร์ดต่างๆเนี่ยปฏิเสธไม่ได้หรอกว่ามันไม่มีนิ้วก้อยมาเกี่ยวข้องแต่โดยพื้นฐานมันไม่มีก็จริงอย่างคอร์ด E minor ก็จากเนี้ยไม่เกี่ยวกับนิ้วก้อยเลยนิ้วก้อยก็ว่าง คอร์ด C ก็ไม่เกี่ยว คอร์ด G ก็ไม่เกี่ยวแต่เราสามารถทำให้มันเกี่ยวได้นะครับโดยการเอานิ้วก้อยเนี่ยมาเล่นโน้ตไหนก็เล่นไปเถอะขอเพียงว่าโน้ตนั้นเนี่ยอยู่ในสเกลที่คุณเล่นอยู่สมมติว่าผมเล่นเป็น G นะฮะผมเล่นเป็น G สมมติว่าผม G อยู่นี้ปุ๊บผมก็เลือกที่จะถ้านิ้วก้อยมันว่างอยู่ใช่ไหมผมก็เลือกจับ G แบบนี้ เลือกจับ G อีกแบบนึงคือแบบนี้เห็นไหม เห็นนะเอานิ้วก้อยมาเพื่อที่จะให้นิ้วชี้ผมมีอิสระในการเล่นโดยนิ้วชี้ผมเนี่ยตรงเนี้ยที่ขยับอยู่เนี่ยสามารถที่จะไปเล่นโน้ตอื่นได้ อย่างนี้เห็นไหม เห็นไหมครับ หรือแม้กระทั่งคอร์ด C ก็ได้อะสมมติคอร์ด C ปุ๊บนิ้วก้อยผมว่างอยู่เนี้ย ผมก็เอานิ้วก้อยเนี่ยเล่นโน้ตไหนก็ได้อันนี้ผมให้ไปคิดเป็นการบ้านเองโน้ตไหนก็ได้ที่อยู่ใน C major scale ใส่ได้หมดเลย ถ้าคุณ มีปัญญามีกำลังมีความคล่องตัวที่จะใส่ไปเลยนะครับไม่ผิดแน่นอนนะ C major scale เนี่ยคุณเอานิ้วก้อยเล่นโน้ตเหล่านั้นได้ทุกนิ้วนะครับผมเล่นเป็น guideline ให้ดูอย่างคอร์ด C ก็ประมาณนี้ เห็นไหมฮะนิ้วชี้ผมจะเคลื่อนไหว เล่นโน้ตอื่นๆ นี่เอาคอร์ด C เป็น guideline เอาคอร์ดไหนอีกเอาคอร์ด D แล้วกันนะครับ D เป็น guideline เห็นไหมครับใช้ได้เลยทีเดียวไม่ได้มีแค่ moment เรื่องของการตีคอร์ดนะทุกคนเรื่องของการไม่ได้มี moment แค่เรื่องของการเกาสายแบบเดียวเรื่องของการตีคอร์ดเราก็เติมสีสันได้ด้วยนิ้วก้อยนะ เห็นไหมครับนี่คือตัวอย่างน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนะฮะที่เป็นเคล็ดลับในการที่จะบริหารนิ้วก้อยเพราะว่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงใครที่ใช้นิ้วได้คล่องตัวโดยเฉพาะในนิ้วก้อยเนี่ยแน่นอนว่าเวลาผ่านไปเราอยากจะฝึกโซโล่ นะครับอยากจะไปเล่นกีตาร์ไฟฟ้าหรืออยากจะเล่นกีตาร์โปร่งเหมือนเดิมเนี่ยแต่มีการเล่นโซโล่เข้าไปมีเพื่อนมีอะไรมาตีคอร์ดอะไรให้เนี่ยบางทีบางครั้งนิ้วก้อยก็จำเป็นนะครับในการที่จะใช้เล่นโน้ตที่มันมีระยะความห่างเยอะๆอย่างเช่นเล่นประมาณเนี้ย เห็นไหมฮะ สังเกตดูว่านิ้วก้อยผมจำเป็นนะ ผมไม่ถลายนะครับบางทีเราไม่ได้ว่าถลายนิ้วไปนะคือต้องเอานิ้วเล่นทุกนิ้ว นะ นะครับนี่ก็คือความจำเป็นดังนั้นเรียนรู้ไว้ฝึกฝนการใช้นิ้วก้อยไว้อย่ามองข้ามให้ความสำคัญกับทุกนิ้วพอๆกันนะครับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะใครที่สนใจจะเรียนคอร์สออนไลน์ก็ไลน์ผมอยู่ด้านล่างติดต่อปรึกษาก่อนเรียนก่อนซื้อคอร์สไปได้นะครับ